ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เจ็ดร้อยแปดสิบ ตอน คุณตาสุบินจะดูแลกระท่อมปู่จนกว่าชีวิตจะหาไม่ เทพเจ้าแห่งแดนอีสานใต้ หนึ่งในฉายาที่ผู้คนที่มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่สวง ต่างได้ขนานนามให้ไว้กับหลวงปู่สวง ถึงแม้ว่าหลวงปู่สวงจะเป็นคนที่พูดน้อย ส่วนมากจะนิ่งเฉยเสียมากกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่หลวงปู่สวงให้ความสำคัญเป็นที่สุด นั่นก็คือ สัจจะวาจา นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้หลวงปู่สวงเป็นคนที่พูดน้อย เพราะทุกถ้อยคำที่หลุดออกมาจากปากแล้วไม่สามารถที่จะเรียกคืนได้ จึงทำให้หลวงปู่ต้องคิด และไตร่ตรองอย่างถ้วนทีในแต่ละครั้งที่จะเอ่ยออกมาแต่ละคำ เช่นเดียวกับคุณตาสุบิน ชาวบ้านสะแรจังหวัดสุรินทร์ ที่ในสมัยอดีตเมื่อครั้งที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นั้น คุณตาได้มาเฝ้าดูแลหลวงปู่อยู่ที่กระท่อมหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นกระท่อมไม้หลังเล็กๆสภาพเก่าๆมีเพียงพื้นไม้กระดานกับหลังคาสังกะสี ตามฝาผนังและพื้นไม้ เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนเป็นตัวหนังสือบ้าง ตัวเลข และอักขระเลขยันต์บ้าง ทั้งหมดเป็นมาจากฝีมือของหลวงปู่สวงที่หยิบเอาก้อนถ่านมานั่งขีดเขียนจนเต็มไปหมด ทั้งด้านนอกและด้านในของกระท่อม คุณตาสุบินยังเล่าว่า หลวงปู่ท่านอยู่ง่ายๆ ไม่ต้องมีข้าวของอะไรมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่หลวงปู่จะต้องมีและขาดไม่ได้นั่นก็คือกองไฟ ที่จะต้องมีไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา นอกจากนั้นแล้ว หลวงปู่ไม่ต้องการอะไรเลย แม้แต่อาหารก็ฉันเพียงมื้อเช้ามื้อเดียว หลังจากนั้นทั้งวัน ไม่เคยเห็นหลวงปู่ฉันอะไรอีกเลย เวลาหลวงปู่จะไปไหน ก็จะให้คุณตาสุบิน แบกแผ่นไม้กระดานเดินตามหลวงปู่ไปด้วย เพื่อเอาไปใช้สำหรับเวลาที่หลวงปู่จะนอนหรือว่าตอนนั่งภาวนา คุณตาสุบินและครอบครัว มีความศรัทธาหลวงปู่มาก คุณตาเจอกับหลวงปู่ตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่ยังไม่ห่มจีวร ยังห่มผ้าขาวอยู่เลย บางครั้งยังใส่เสื้อเหมือนคนทั่วไปด้วยซ้ำด้วยกริยาท่าทางที่แปลกประหลาดของหลวงปู่ จึงทำให้ผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านไม่ชอบหลวงปู่ และไม่อยากให้คุณตาสุบินไปเดินตามรับใช้หลวงปู่สวง ทุกคนต่างมองกันว่าเป็นพระปลอม และตัวหลวงปู่สวงเองก็ชอบทำอะไรแปลกๆอย่างเช่น ขึ้นไปนอนบนบ้านของชาวบ้าน จนชาวบ้านไม่พอใจ เมื่อเป็นบ่อยขึ้น มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง มารวมตัวกันจับตัวหลวงปู่สวงตรงสี่แยก แล้วต่างพากันรุมทุบตี ในขณะที่ทุกคนกำลังรุมทุบตีหลวงปู่อยู่นั้น ในชั่วแค่พริบตาเดียว ปรากฏว่า หลวงปู่ หายไปต่อหน้าต่อตา ไม่รู้ว่าหายไปไหน และหายไปได้ยังไง นี่เองที่ได้สร้างความตกใจ และอัศจรรย์ใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก จากเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ยิ่งทำให้คุณตาสุบิน ยิ่งมีความเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่สวงมากยิ่งขึ้น บวกกับคุณตาสุบิน เป็นคนที่มีความชอบในวิชาอาคมเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่เรียกว่าลุ่มหลงเลยก็ว่าได้ ด้วยความที่อยากได้วิชาอาคมจากหลวงปู่ จนครั้งหนึ่ง ถึงกับโกหกหลวงปู่ว่าตนเองปวดท้องทรมานมาก แล้วก็ถามหลวงปู่ว่า มีคาถาอาคมอะไรไหมที่จะช่วยให้หายปวดท้องได้บ้าง เมื่อหลวงปู่สวงได้ยินแบบนั้น จึงสวนกลับทันทีเลยว่า อย่าเล่นนะ เดี๋ยวก็ตายจริงๆหรอก คุณตาสุบินจนปัญญาไม่รู้ว่าทำยังไงให้ได้วิชามา ได้แค่เกศาหลวงปู่ตอนที่หลวงปู่ให้ปรงเกศาให้เท่านั้น จึงได้แค่เพียงเกศาของหลวงปู่มาเป็นมรดก แจกลูกแจกหลานในเวลาต่อมา ขนาดร้านค้าแถวบ้าน ที่คุณตาสุบินได้แบ่งเส้นเกศาของหลวงปู่ไปให้บูชา ปรากฏว่า ร้านค้าของเขา ขายดิบขายดีและยังถูกหวยบ่อยมาก จากเมื่อก่อนที่เขามีความยากจนมาก พอได้เกศาหลวงปู่มาบูชา ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นมากมายกับชีวิตเขา จนเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่อและศรัทธาหลวงปู่จนหมดหัวใจ ครอบครัวของคุณตาสุบินเอง ยังได้เจอเรื่องราวอภินิหารจากหลวงปู่หลายครั้งต่อหลายครั้งด้วยกัน อย่างเช่น ตอนที่คุณยายภรรยาของคุณตาสุบินเพิ่งคลอดลูกชาย กำลังอยู่ไฟบนบ้าน ในวันนั้น จู่ๆหลวงปู่สวงก็มาที่บ้านคุณตาสุบิน พอมาถึง ก็ไม่พูดจาอะไรเลย เดินตรงขึ้นไปบนบ้าน แล้วเอื้อมมือไปอุ้มลูกชายของคุณตาสุบินไปอุ้ม แล้วพาไปนอนกอดเอาไว้ จนคุณตาสุบินและทุกคนต้องร้องออกมาด้วยเสียงดังว่า หลวงปู่อย่านอนตรงนี้เลยมันสกปรก มีแต่กลิ่นคาวเลือดมันเหม็นเพราะว่าคุณยายกำลังอยู่ไฟ ขับน้ำข้าวปลาอยู่ หลวงปู่ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไร ขอนอนเล่นก่อน แล้วก็นอนอุ้มลูกชายคุณตาต่อไป โดยไม่สนใจอะไร ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ เมื่อทารกน้อยคนนี้เติบโตเป็นหนุ่ม และได้แต่งงานมีครอบครัว ปรากฏว่า ภรรยาของเขานั้นก็ได้เล่าว่า ตอนที่แม่คลอดเธอออกมานั้น หลวงปู่สวงก็ได้ไปที่บ้านเช่นเดียวกัน แล้วก็เข้าไปอุ้มเธอเหมือนกับที่อุ้มลูกชายคุณตาสุบินเลย หรือว่า หลวงปู่สวงท่านจะรู้ล่วงหน้าว่า ต่อไปในอนาคต ทั้งสองคนนี้จะต้องได้แต่งงานกัน เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งคุณตาสุบินและครอบครัว ได้เห็นในสิ่งที่เรียกว่าเหนือธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่น ในตอนค่ำของวันหนึ่ง คุณตาสุบินก็ได้ยินเสียงคุณยายร้องเสียงดังขึ้นมาว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหลวงปู่ขึ้นมาบนบ้าน คุณตาได้ยินเสียงก็ตกใจ รีบวิ่งไปดูว่าหลวงปู่ขึ้นไปบนบ้านได้อย่างไร ทั้งๆที่บ้านปิดประตูล็อกกุญแจข้างในเรียบร้อยแล้ว พอเข้าไปถึงในห้อง ก็ปรากฏว่าเห็นหลวงปู่นั่งเล่นอยู่จริง ทุกคนต่างพากันแปลกใจมากว่า หลวงปู่เข้ามาในบ้านได้อย่างไร เรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆยิ่งทำให้คุณลุงสุบินและครอบครัวเชื่อและศรัทธาหลวงปู่มากยิ่งขึ้น แม้ว่ายังมีบางคนที่ว่าหลวงปู่เป็นพระบ้า และว่าคุณตาสุบินหลงพระบ้าจนงมงาย แต่คุณตาสุบินกลับมองเห็นว่า หลวงปู่สวง เป็นพระที่มีคุณธรรมสูง และขอตั้งสัตย์อธิษฐานว่า จะขอเดินตามรอยหลวงปู่ตลอดชีวิต และอีกอย่างหนึ่งที่คุณตาสุบินไม่เคยลืมเลยนั่นก็คือ การดูแลกระท่อมที่หลวงปู่เคยมาอยู่อาศัยสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ แม้ว่าหลวงปู่จะละสังขารไปหลายปีแล้วก็ตาม แต่คุณตาสุบิน ยังคงดูแลกระท่อมหลวงปู่มาตลอด ตามที่ได้ให้สัจจะเอาไว้ ส่วนไหนผุพัง ก็จะมีการซ่อมแซมบ้าง เพราะมีความตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่หลวงปู่ยังอยู่ว่า จะขอดูแลกระท่อมหลังนี้ของหลวงปู่ตลอดไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ จึงเป็นเหมือนพันธสัญญาใจ ที่คุณตาสุบินมีต่อหลวงปู่สวง และยังคงรักษาพันธสัญญานี้ตลอดมา อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ